ถ้าคุณใช้เงินวันละหนึ่งร้อยบาทตั้งแต่คุณแรกคลอดจากท้องแม่คุณมานะคะจนปัจจุบันที่คุณอายุห้าสิบปีเนี่ย เอ่อเฉลี่ยวันละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะคะคุณมาคำนวณ คำนวณเงินที่ที่ใช้จนครบห้าสิบปีเนี่ยคุณใช้เงินไปแล้วอย่างน้อยหนึ่งล้านแปดแสนกว่าบาทตีไปหนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะคะถ้าคุณใช้วันละสองร้อยเฉลี่ยนะเฉลี่ยนะหมายความว่าเฉลี่ยบางวันอ่ะตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันบางวันคุณไม่ใช้เงินบางวันคุณใช้แบบมากมายมหาศาลเนี่ยตีไปเฉลี่ยวันละสองร้อยคุณก็ใช้เงินไปแล้วนะคะตีไป สามจุดแปด ล้านบาทนะคะดังนั้นเนี่ยมูลค่าของชีวิตเราเนี่ยนะคะความเป็นเงินล้านเนี่ยคุณได้หล่อเลี้ยงชีวิตทุกๆคนเลยดังนั้นเนี่ยไม่มีใครนะคะที่ไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าไม่มีมูลค่าของการใช้ชีวิตที่ผ่านมาเพราะคุณ